ที่กระติกพูดคำนี้ออกมา ด้วยความที่พี่โนก็แบบ รู้จักกับเราด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ตอบอะ คนอื่นเขาว่าไงกันนะ
ยังไม่ได้ถามคนอื่นว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ว่าไงก็ว่างั้นแหละ แม่งคือเขาเป็นเด็กแบบโห โคตรสุภาพอะ
อืม
คือไอ้คำหยาบอะเราเป็นคือคนเราเป็นเพื่อนกันเวลาเราสนิทกันหรือว่าเราคุยกับใครมันก็เราโตแล้วอะ
อืม
ก็หลุดได้อะนึกออกป่ะแต่ไอ้มีนิ่งคำตอบที่เวลาน้องเบิร์ตถาม
อืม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  อืม
กับ นะ
อืม
แล้วได้คำตอบกลับมาอย่างเงี้ยเบิร์ตมันก็คงไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งโกหกพวกเราหรอก
อืม พี่เบิร์ดอะคุยกับบังแจ็คประมาณว่าณวันเกิดเหตุที่กระติกพูดว่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
อ่ะโอเค
เดี๋ยวลองเปิด
โหมีเรื่อง แล้วก็คุณบังเขาไปเอาคลิปมาจากไหนเนี่ย
ใช่เหมือนเพิ่งเปิดออกมาในเพจของพี่แตงโมนั่นแหละครับสักครู่นะครับพี่หนิง ลองเปิดให้ดู อืม
มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละเพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบนะฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิ
พี่เบิร์ดพูดคำนี้
คำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอ่ะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
คือเด็ก2-3 ขวบ อะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็ก2-3 ขวบเว้ยมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24 ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่อีกอย่างผมเป็นผู้จัดการไอ้ ผมนั่นแหละพี่ผม
ใครพูดคำนี้นะ กระติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24 ชั่วโมงได้ยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ครับพี่หนิงจี๊ดไหมจี๊ดเหมือนพี่เบิร์ดไหม
ถามถ้าเดิน
ยังช็อกอยู่เพิ่งได้ยินคำออกจากปากพี่เบิร์ดใช่ไหมปกติพี่เบิร์ดจะไม่ได้ค่อยพูดอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมได้ยิน
เฮ้ย ไม่ได้สนิทกับน้องเบิร์ตแต่ว่าเท่าที่แบบได้สัมผัสหรือได้เจอแค่ครั้งเดียวอะได้เจอกันแค่ครั้งเดียวแล้วก็อีกครั้งหนึ่งน้องฝากของมาให้ฝากเสื้อมาให้
อืม อืม
คือเขาเป็นเด็กแบบโห โคตรสุภาพอะ
อืม
แบบ
เอาไงไม่เคยได้ยินคำ แบบหยาบ
คือไอ้คำหยาบอะเราเป็นคือคนเราเป็นเพื่อนกันเวลาเราสนิทกันหรือว่าเราคุยกับใครมันก็เราโตแล้วอะ
อืม อืม
มันก็หลุดได้อะนึกออกป่ะแต่ไอ้มีนิ่งคำตอบที่เวลาน้องเบิร์ดถาม
อืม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  อืม
กับ นะ
อืม
แล้วได้คำตอบกลับมาอย่างเงี้ยเบิร์ดมันก็คงไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งโกหกพวกเราหรอก
อืมอย่างพี่หนิงจี๊ดไหมพอได้ยินคำที่พี่เบิร์ดพูดออกมาว่าพี่กติกพูดคำนี้ออกมา ด้วยความที่พี่โนก็แบบ รู้จักกับเราด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ตอบอะ คนอื่นเขาว่าไงกันนะ
ยังไม่ได้ถามคนอื่นว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ว่าไงก็ว่างั้นแหละ แม่ง